ตกทั้งคู่นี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 ่มาสิไม้กระทะไปไม้กระทะ ไปนี่พี่บอยพี่บอยมาสิพี่บอยนี่ โอ้ยอะไรเนี่ยบนหิมะเนี่ยโคตรหนาวแล้วท่านผู้ชมโอเค ยังมี ยังไงกองไฟอยู่นะครับโอเคอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ชุบ อะไรวะเนี่ยโอ้โหอ้าว lucky block time machine ครับผม โอเคผมน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ lucky block แน่นอนนะครับผมโอเคขึ้นขึ้นขึ้น โอเคทำทางขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ชึบชึบชึบเอ้ยทำไมผมตัวเล็กจังวะเฮ้ย โอ้ my god ผมเป็นไอ ตัวเตี้ยเป็นไอแค่นะครับโอ้ยผมเป็นแค่เนี่ยโอเคผมสวัสดีกันด้วยนะผมอยู่กับผมดีนะผมแล้ววันนี้นะผมอยู่ใน หน้ากองไฟในกลางหิมะโคตรหนาวครับท่านผู้ชมนะหิมะตกด้วยเนี่ยครับประเด็นนะครับผมแล้วก็ ตื่นมาก็อยู่ในกลางหิมะเลยนะครับผมแล้วก็เกิดมาก็เจอกล่อง lucky block นะครับผมมี48อันแล้วส่วนเรามี pork chop อีก64อันหรือชุดหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอุ้ย ผมรู้แล้วคือใครนะผมเป็นพี่บอยหรือลุงบอยRatchanonTHนั่นเองนะผม โอเคผมโอ้โหเลือดเขามีอยู่500,000เลยนะผมเท่าที่ผมรู้มาโอ้โหดูดาบพอดีท่านผู้ชม โอ้โหโคตรจะโหดเราอย่าเพิ่งเข้าใกล้เขาเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเจ็บตัวเอานะครับผมโอเคครับผมอันนี้เราเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคเปิดมากล่องแรกโอ้โหมาถึงก็ได้ของดีเลยท่านผู้ชมครับอันนี้อะไรเนี่ย เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับผมเหมือนจะเป็นฟันอะไรสักอย่างเลยครับนะแต่มันไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับโอเคเปิดอันกล่องต่อไปโอ้โอ้ ทำไมก็ต้องเกิดอะไรมาเจออย่างนี้ด้วยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเออโอเค โอ้ โอ้ย กูหนีก่อนกูหนีก่อน <laughs> กูหนีก่อนนะครับก็หลังจากที่ผมไม่ได้เปิด lucky block สู้กับแบบว่านัก caster คนเดียวมาก็พอสมควรเลยนะผมก็กลับมาทำกันแล้วผมนี่อะไรเนี่ย Doom Potato มันคืออะไรผมยังไม่รู้นะครับผมโอเคก็กลับมาทำแล้วนะครับผมเพราะว่าไปติดซีรีส์100คนมา <laughs> นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อมันเป็นกางเกงครับผมงอนะครับโอ้โหยังโหดนะครับผมดูเลือดก็รู้เลยนะครับอันนี้เป็น น่าจะ lucky potion นะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่น่าเป็นของดีนะผมเก็บไปดีกว่านะครับดูดีๆครับเวสโลเนตนะครับนะแล้วมันก็เป็นไบเนตดูก็รู้แล้วมันไม่ค่อยดีเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันเป็นค้อนนะครับนะ hammer ครับเป็นค้อนนะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเคอันต่อไปเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อได้หมวกมาผมโอ้โห หน้าโคตรฮาครับได้ก่อแบบหนามากนะผมก็ เลือดพี่บอยนะครับหรือลุงบอยนั่นเองมี500,000นะผมก็นะเราก็น่าจะสู้ได้แล้วแหละนะครับผมโอเค Doom Potato คืออะไร มันคืออะไรอะครับ นี่นะ ต้องลองเอาไปบวกได้ไหมไม่ได้มันคืออะไรท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมอยู่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปไหนที่ผมทำเกี่ยวกับ Lucky Block Time Machine เนี่ยผมจะมาทำอีกนะผมว่า Doom Potato ได้คืออะไรนะครับโอเคก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมอันนี้อะไรเอ่ย Rabbit soup นะผมเป็นซุปกระต่ายนะครับโอเค โอเคจัดไปอันต่อไปเลยครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โหได้พวกแกะมานะครับผมเอ้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราฆ่ามันน่าจะ มีของ drop ปะอ๋อก็มี drop แหละแต่มันไม่ใช่ drop แบบ lucky อะครับนะ โอเคครับผมเปิดอันต่อไปเลยนะผมดูจาก skin ก็รู้แล้วนะผมเปลี่ยน skin ใหม่นะครับผมนะครับก็เหมือนจากอันเดิมเลยครับแต่ผมแค่แบบว่ายังไงอะเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยนะดูแบบว่าโอเคขึ้นหน่อยนะครับผมโอเคนะครับจัดไปเฮ้ยนี่เราได้ยาอะไรมามันคือ Teleport Unlucky Potion งั้นเราเก็บไปดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปปาพี่บอยได้นะครับ หมวกนี้ cowboy hat นะครับผม protection อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้สำรองอันนี้ดีกว่าไงประเด็นนะครับนี่มันเป็น อะไรอะ Jurassic Helmet นะครับผมเหมือนเป็นแบบว่า หมวกไดโนเสาร์อะไรทำนองนั้นนะครับ เปิดได้แต่แกะอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะมันคืออะไรอะ charm gun นะผมมันเป็นยิงได้ปะ charm gun มันคืออะไรวะ เนี่ยมันคืออะไรมันไม่มีที่ยิงอะครับ นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ โอเค เฮ้ยโอเคยังมีของดีหน่อยนะผมได้เวลาบวก lucky block แล้วท่านผู้ชมนะครับ บวกไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ได้มา 100% แล้วสินะเอ้ายังไม่ 100% อีกเหรอ โอ้โห สงสัยน่าจะอันนี้มันน่าจะของดีกว่าอย่างอื่นมั้ง <laughs> โอเคครับผม ปามาโอ้โหได้แค่นี้เองเหรอมันได้น้อยจังวะเฮ้ยอย่างน้อยก็ได้เกาะแต่เรา ติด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 ชึบโอเค เฮ้ย ผมรู้สึกจะหงุดหงิดแล้วนะ what the อ๋อผมเปิด lucky block แล้วก็เปิดอันนี้อีกโอ้ตายละ ตายละไปซะนี่ใช้ขวานเป็นประโยชน์เอาไปซะเอาไปซะไม่ใช่ขวานนี่ค้อน ไปตายซะไปตายซะเป็นไงล่ะค้อนโคตรโหดนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับผมต้องการยังไงโต๊ะ craft นะครับผมเพื่อที่จะทำการให้มันเป็นบล็อกทองนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาผมจะได้แบบยังไงอะแบบว่าบวก lucky block เพิ่มอะนะครับตามนั้นนะครับผม โอเคอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมแต่ผมที่รู้มันคือสามารถบวกไอ้พวก บล็อกไอ้นี่ได้อะที่ผมบวกไปเมื่อกี้นะ แต่ก็ยังไม่ขอไม่บวกแล้วกันเพราะไม่รู้มันคืออะไรยิงก็ยิงไม่ได้ท่านผู้ชมนะเพราะผมเพิ่งรู้ว่าอันนี้ผมเพิ่งไปนี่มาไงผมเพิ่งไปแบบยังไงไปโหลดมานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในตัวนั้นนะครับในตัว lucky block ว่าอันนี้คืออะไรนะครับผมก็ไม่ได้ศึกษามาไงนะผมก็เลยให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ช่วยตอบกันได้ผมว่ามันคืออะไรนะครับก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากนะครับผม โอเคนะก็ได้แค่นี้ก็ยังดีวะได้2อันนะครับ โอเคอันนี้ก็บุกมานะครับผมเฮ้ยแต่มันก็ เอ้ยไม่ธรรมดานะครับมันก็แป๊บเดียวมันก็บวกอันนี้เลยนี่หว่า นะครับผมก็ไม่ได้เอามาเป็นบล็อกเลยนะนะท่านผู้ชมเฮ้ย แป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย ผมรู้แล้วมันมีอะไรก่อนที่จะเข้าไปนะครับผมโอ้ มันคืออะไรนี่ของโคตรดีท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวนะ โอ้โหดีมากเลยนะครับเนี่ยมีพวกแบบว่าฝูงเหล็กโอ้โหแจ่มเลยครับผมแจ่มเลยครับท่านผู้ชม นะครับก็ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ท่านผู้ชมอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับผมแม้กระทั่ง Bedwar อย่างงู้นอย่างนี้ผมทำให้หมดเลยนะครับนะเพราะผมเล่นได้ทุกแนวเลยนะครับผม survival ก็เล่นได้หมดอะนะครับนะขอให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาครับผมคนละ1เมนต์นะครับผมก็คลิปนี้ผมขอไม่ขออะไรมากขอ คนละ100ไลค์ก็พอนะครับ100ไลค์ก็พอใจแล้วแหละนะครับผมก็ความฝัน ของผมก็ปีนี้ก็ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมบรรลุเป้าหมายไปแล้วนะครับไม่ใช่บรรลุเป้าหมายดิคือแบบว่า เกินคาดด้วยซ้ำครับผมตั้งปีนี้ผมตั้งเป้าหมายว่า ต้องได้ 10,000 subscriber นะครับแล้วก็คือตอนนี้คือจะ 20,000 แล้วนะครับก็คือปีนี้ก็จะว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวก็จะ 20,000 แล้ว นะครับผมแต่ก็ปีหน้าผมหวังไว้100,000ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะอันนี้คิดไว้เฉยๆนะแต่ตั้งเป้าหมายไว้เฉยๆว่าจะถึงหรือเปล่าก็ท่านผู้ชมก็สามารถ ช่วยผมได้นะผมก็ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ประมาณนี้นะครับคือท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับผมว่าผม cast เกม Lucky Block อัด Lucky Block อะไรประมาณนี้ผมแล้วก็อยากให้ผมอัดอย่างอื่นก็คอมเมนต์กันได้ครับผมว่าผม บอกแล้วผมเล่นได้หมดนะครับ จะเป็น Lucky Block มินิเกม Survival หรือสาย mod อย่างงู้นอย่างนี้ได้หมดเลยครับนะผมเล่นได้ทุกแนวเลยนะผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับเพราะว่าใน Minecraft เนี่ยผมเล่นได้หมดเลยหรือจะเป็น Minecraft Map ก็ได้นะก็เล่นได้หมดอะนะครับนะขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย request มาก็พอนะครับ โอเคนี่ผมได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับโอ้เฮ้ย Lucky Village เอามาทำแมวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรล่ะโอ้โหยังโหดอะนะครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ยโอ้โหดาบโคตรโหดอะนะครับ เนี่ยทำกันมันคืออะไรวะมันยิงก็ยิงไม่ได้วะครับนะ โอเคครับผมท่านผู้ชม เราขาดเสื้อใช่ไหมไม่มีเสื้อวะครับ มีแต่หมวกอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ The Ultimate Tank Tank นะผม Ultimate Tank นี่คือดีเลยนะผม The Ultimate Tank นะผมดู Heal Boost สิครับ2เลยนะผมจับว่าเด็ดเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็น Spell what the อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ก็ดีอยู่นะครับ โอเค ในกล่องมีอะไรอ่ะโอเคโอ้โหอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมครับโคตรงงนะครับ โอเคมีม้าผม เฮ้ยผมได้อะไรมา ไอ้ยะไอ้ยะของดีอย่างนี้นะผม โอเค แต่ผมรู้สึกว่าผมมีนี่ก็พอใจแล้วนะมันรู้สึกว่าสามารถสู้ได้แล้วดูนะท่านผู้ชมป้าบตายใช่ไหมเนี่ยโหดไปไหนเนี่ยสู้กับพี่บอยก็ชนะบอกเลยนะครับ ของเต็มนะผมทิ้งไปก่อนนะครับอันนี้ทิ้งไป ไม่เสี่ยงนะครับ อันนี้ unlucky potion ทิ้งไป โอเคไม่มีอะไรแล้วนะโอเคอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคงั้นได้เวลาบวก lucky block เพิ่มแล้วผม อันนี้ขอ ทิ้งอะไรไปดีวะครับ อันนี้ teleport lucky potion อะ ไม่น่าดีนะอันนี้ด้วยโอเคครับผมก็ขออนุญาตทิ้งไปหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิด ด่าผมยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยว่าผมไม่รู้จริงๆนะเรื่อง lucky block เนี่ยว่าแบบว่าพี่ทำไมพี่ไม่บวกแบบนี้วะอะไรอย่างงี้ก็ต้อง <laughs> ขออภัยจริงๆนะผมก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากนะเกี่ยวกับ lucky block นะครับ โอเคผมก็บวกไงบวกร้อยยาวๆไปเลยครับผมท่านผู้ชมอย่างนี้แม่งไปเลยนะครับบวกร้อยอย่างไวนะครับ นะครับเอามาทีเดียวแม่งไปเลยครับผมจบไปนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวนะอันนี้ยังมีอีกใช่ไหมยังมีอีกแล้วก็บวกอีกนะครับโอเคเราจะใช้ของไม่ฟุ่มเฟือยนะอุ้ยได้อันนี้มา shooting star ก็จัดว่าเด็ดเลยนะครับ อันนี้ทิ้ง คอย อ๋อมันมีแต่ของที่แบบว่า โหดอยู่นะอาจจะทิ้งไปก่อนนะครับ โอเค ชึบชึบปาบโอเคบวกร้อยหมดแล้วนะ ทิ้งอันนี้ไปทิ้งอันนี้ไปเพื่อที่จะได้แบบว่ายังไงจะได้แบบว่าของที่ดีกว่านี้นะครับผมลองทิ้งนี้ไปก่อนนะครับทิ้งนี้ไปแล้วก็อันนี้ไปแทนนะครับผมแล้วก็ทิ้ง teleport lucky potion โอเคทิ้งไปนะครับเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับผมอันสุดท้ายนี้ก็ทิ้งนี่ไปนะครับผมโอเคผมจะดองของตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาใหม่นะ อ๋อนี่มันคือวิ่งไวนะครับผม โอเคผมพอเข้าใจแล้วนะครับโอเค ป้าบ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 โอเคถ้าเกิดถามว่าพี่ยิมเชียร์ทีมฟุตบอลอะไรนะครับพี่เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ตามนั้นนะน้องครับ ให้ผมตายดีกว่านะครับ มันจะเปิดระยะขนาดนั้นเฟ้อ เฮ้ยจะตายห่านแล้วเฮ้ยเฮ้ยลุงช่วยผมหน่อยลุง ให้กูตายดีกว่า ให้กูตายดีกว่านะครับโอ้อย่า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  เดี๋ยวนะได้เวลาตกกระต่ายแล้วว่ะผมว่ามาดิมาดิไอ้พวกโง่มาสิมาสิ ไอ้กระต่ายโง่ฮะมาสิกูมีอาวุธ มาสิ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 อ้าวกูไปฆ่าไก่ชิบกายแล้วครับ มาสิให้ลุมเลยอ่ะให้ลุมเลยอ่ะบอกเลยมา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 นี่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 มาสิมาสิมาสิไอ้พวกโง่มาสิมาสิมาสิอ่ะยังเหลือตัวเดียวอยากจะซ่านะ นี่ไงอ่ะยังเหลืออีกเหรอยังเหลืออีกเหรอนะหยามแม่งเลยนะครับเนี่ยนี่นี่ กินเนื้อแม่งไปเลยนะครับ <laughs> หยามหยามครับผม อิ่มโอ้ยอิ่มจังเลยอะ <laughs> โคตรหยามเอ้ยมึงยังเหลืออีกเหรอ ยังเหลืออีก2ตัวอีกเหรอนะครับ ผมว่าผมสู้กับพี่บอยไม่น่าไหวว่ะครับนะ ไม่น่าไหวว่ะครับ เพราะว่าดาบพี่บอยเนี่ย โหดมากนะผมโอเคก็ต้องขออภัยกับการที่ปรับให้มันสว่างนะครับโอ้ no no นี่โอ้โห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  holy fuck holy fuck โอ้ โอ้ โอ้ผมจะตีมันยังไงเนี่ยครับ อันนี้ โอ้ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอยกูปึ๊บ โอเค โอ้โหพี่บอยกูเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอเค โอ้ผมขออภัยจริงๆนะผมเรื่องนี้เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับเมื่อกี้พี่บอยเกือบไปแล้วนะครับ โอ้ ด่ามึงโหดเหรอมาแบ่งมั้งเด มาแบ่งมั้งเด มาแบ่งมั้งโอ้ยทำไมมันเรื่องหนาจังวะ โอ้โห ขนาดไอ้นี่มึงสู้ไม่ไหวเลยอะค้อนอะนะครับ โอเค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  เฮ้ยเฮ้ยโหดไปไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมนายโหดจังสั้นวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนายโหดขนาดนั้นน่ะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว มันโอ้โหตีทีเดียวผมตายท่านผู้ชม โอ้โห นี่อ่ะ ผมว่าผมต้องเอาอันเนี้ยดู เอาไม่ตีกูวะเนี่ยเห็นไหมนะครับต้องเอาของแท้งมาสู้กับมันแล้วว่ะนะครับ อ่ะปามากูแทงโอ้โหแทงยังไม่ไหวอะครับนะเอ้าโอเคชนะได้แล้วครับผมเกาะมันโหขนาดนั้นเลยเหรอวะมันจิก้าเลยเหรอ โอ้โหจิกเอ้ย จิก้านี่ไม่ใช่ขี้ๆนะผมบอกเลยท่านผู้ชม OP มาก นะ อันนี้เอาไปไปนะนี่จิก้ามาแรงนะครับ เฮ้ย ปะโต จิก้ามาแรงอ่ะท่านผู้ชมนะมันจะโหดไปใส่วะ โอเคกว่าจะหยุดมันได้นะท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นๆนะครับ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวแล้ว pickaxe เอ้ย pickaxe วะ เอาอยู่นี่ เฮ้ย โอเค โอ้ยกูต้องรับบาปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไปตายซะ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 นี่ไปตายซะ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  ตบซอมบี้ผมท่านผู้ชมครับ โอ้โหเยอะไปโอ้โหติดเลย โอ้โอ้ติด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 โอเค เยอะไปเยอะไปใส่เยอะไปใส่เยอะไปใส่ฮะฮะฮะโอ้โหโอ้โห เอาเฮ้ยตีไม่ได้วะโอเคตีโดนละ นี่ไงมันจะเยอะไปตั้งสายฮะมานี่มานี่มานี่บอกเลยพี่ของโหดนะ นี่ไงนี่ไงไปดิโถถังโอเคขึ้น ทางขึ้นนี่ก็ลำบากเหลือเกินนะครับโอเคผมว่าผมได้ต้องปิดฝนแล้วล่ะนะครับ นี่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมครับ ไปมาสิ โอ้โหทำไมซอมบี้เขาอยู่เฉยๆวะเอ้ยผมงงว่ะหรือผมปรับไอ้นี่วะเอานี่ปรับหาอะไรนะวะมันปรับอัตโนมัตินะผมเวลาเราเปิดลัคกี้บล็อกได้ พวกม็อดซอมบี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาไม่สู้ผมว่ะมันเป็นอย่างนี้แบบอยู่แล้วปะวะใช่ไหม นะครับผมแต่ผมก็ ต้องจำกัดมันว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ จะได้ไม่รกอะนะครับ <laughs> มันรกตามากผมท่านผู้ชม โอเค เหลืออีก2ตัว เฮ้ยโอเค เนี่ยผมลำเอกตายลำไยว่ะ นะนี่ไงไปตายซะ จะได้ลงแมปโอ้อีกแล้วเหรอปิดเลยอันนี้ผมขออนุญาตจริงๆไอ้ Wither เนี่ยผมยอมเลยนะครับผม โอ้โหอีกตัวหนึ่ง โอเค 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 โอ้ยเจอมึงอีกแล้วเหรอฮะบอกเลยพี่ของจริงนะไอ้หนู ดาบเจ้ายังไม่สู้พวกพี่ไม่ได้เลยอีหนู ต้องการรองเท้าไม่มีเหรอไม่มีจริงๆไปนะของพี่ของจริงบอกเลย โอ้ เดี๋ยวนะมันไม่ได้มีอันตรายต่อเรานี่หว่า มันไม่ได้ทำให้เราระเบิดโอเคไปตายซะแต่มันก็เจ็บอยู่นะ โอ้ก่อผมเริ่มพังหมดแล้วนะครับ เฮ้ยว่าปิดดีกว่า นะครับ นะผมขออภัยจริงๆเรื่องนี้นะครับ นะมันจะเหิมเกิมกันไปละอ้าวทำไมผมขุดช้าวะ เอ้ยกูติดยาอะไรเนี่ย อ๋อช้าหมดเลย เดี๋ยวนะแต่ผมขอเอาใส่นี่แทนดีกว่าไหม มันจะได้ดูโอเคกว่านะครับ มันเลยจะเลือดด้วยดิใช่ไหม นะครับ อันนี้ น่าจะโหดอยู่โอเค ผมขอเหอะไม่ไหวแล้วนะครับต้องกินนมจริงๆว่ะ นมมาสินมงั้นขอแลกของอันนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมท่านผู้ชมครับ นม โอเคน่าจะขุดไปแล้วนะ ต้องอย่างซี่แล้วก็จังสั้นสิ โอเคผมได้เวลาเนี่ยคือมันบวก คือแบบบวก100นะเว้ยมันยังมีของแบบว่าไม่ดีกว่าวะ ผมก็งงนะครับท่านผู้ชม โอเค easy พอนะครับชุบปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยเอ้า เฮ้ย เฮ้ยผมมาเกิดตรงเนี้ย เอ้าโอเคผมกลับมากันต่อกันแล้วผมก็นะครับตามนั้นเลยครับผมบินหาแบบกว่าจะเจอนะครับผมก็ไปดูที่ผม spawn point เอาไว้นะครับแล้วมันไม่รู้ว่าผมตายตอนนั้นนะจำได้ไหมผมตายแล้วผม bug อะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ไปเกิดตรงไหนไม่รู้อะครับนะ อ่ะ โอเคฆ่าโอ้ shit นี่ นะครับคือกว่าจะเจอนะครับคือตอนแรกก็คิดว่าผมจะควรจะทำใหม่เลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาเจอแล้วนะครับผมก็พยายามหาผมที่ผม spawn point ไว้นะครับก็กว่าจะเจอนะครับโอเค ชึบชึบชึบปึ๊บปึ๊บโอ้โหทำไมแม่มดมันเยอะจังวันนี้ โอ้แต่ก็ให้ตายก็สู้ผมไม่ได้อะบอกเลยนะไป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  เจ็บเจ็บเจ็บ อันต่อไปครับท่านผู้ชมครับนี่คือบวก100จริงดินะเหมือนไม่ได้บวก100อ่ะเอาจริงนะครับนั่นไง ปิดไปนะครับมันจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเปิดได้อะไร ต่อค้าง อัดชัด Skeleton เอ้ย เกาะผมหายอ่ะเอ้า เช็ด เกาะผมหายได้ไงวะ อย่าบอกนะว่า โดนอีนั่นฆ่าแล้วมันพังหมดเลยอ่ะ นี่ไงมันชื่ออะไรเนี่ยอีเจนแน่เลยอ่ะ เจน the Killer Gift เหมือนของขวัญอะไรสักอย่างนะครับนะ เฮ้ยอีเจนนะอีเจนนะ ปะท้อนะ โอเคได้มาอีกแล้วนะผมได้เป็นหมวกโอเคก็ยังดีครับผมอ๋อนี่จุดรู้สึกว่านี่เราก็มีอยู่แล้วนี่หว่าไอเกาะที่เราทิ้งไว้อยู่ไหนวะ <laughs> ตอนนี้เริ่มขาดแคลนแล้วนะครับ โอเคนี่เปิดก่อนนะนี่คืออะไร โอเค นี่ไงมีรองเท้าใส่ไปนะครับเอ้ยรองเท้าเรามีแล้วนี่หว่า ตะเวนตามหาเสื้อก่อนนะครับที่เราโยนทิ้งไปนะครับ โอเคคลิปนี้น่าจะนานอยู่อะนะครับ โอเค อ๋ออย่าพึ่ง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 ยังไม่ตั้งตัวยังไม่ตั้งตัวเฮ้ยชึบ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  นี่ไม่ตั้งตัวไงปะโถอย่าให้ตั้งตัวเลยนี่ดาบนี้โคตรโหดจิจ้าสวอตนี่ไงตายไปเลยครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมได้เสื้อมาแล้วเป็นไง นะครับของโหดอะไรก็โหดอะบอกเลยนะครับ ดูสิเลือด500,000พี่บอยจะตายหรือเปล่านะครับ โอเค โอ้ได้มาอีกแล้วครับ ว้าวนี่เป็น lucky sword นะครับผมเอานิ้วไปสู้กับพี่วอตอนแรกแล้วกัน โอเคอันนี้ยังไม่ไหวเลยนะครับอ่ะจิจ้า จีจ้าจีจ้าสักอย่างนะครับจีก้าอะไรสักอย่างนะครับ เอ้ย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 ไม้กระทาอะไรอะ อะไรเนี่ย มันคืออะไรผมไม่แน่ใจน่าจะพอๆกับอันนี้มั้งครับผม อ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยจ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ my god เฮ้ยจ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้ากูตายกูเสี่ยงมากเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอ spawn point ใหม่ก่อนนะผู้ชมครับนะเราต้อง spawn point ใหม่ก่อน spawn point ใหม่แล้วก็ game mode เดี๋ยวไม่ใช่ game mode survival โอเคแล้วผมลองตายปั๊บ เกิดมาปุ๊บโอเคที่เดิมแล้วนะครับ ผมติดระแวงนิดนึงนะครับ โอ้โหผมได้ชุดนินจามาว่ะครับทั้งเซตเลยอะนะครับเซตนินจาว่ะครับ งอแจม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 นะครับนี่ เป็นไงเป็นไงนี่พี่ของจริงไงน้องเอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่าเอานี้ก่อนดีกว่านะครับหมวกนี้ก็โอ้ XXV เลยเหรอ อันนี้ผมขอเอานี้ไว้กันเพื่อความไวเพื่อ เลือดเพิ่มด้วยไม่ใช่อะไรนะครับ อุ้ยคาตานะไอ้ยะ ทำไมมีของดีๆวะครับบางทีก็มีของไม่ดีเหมือนอย่างนี้ เมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย ปะ ปึ๊บ <laughs> โอ้ยผมน่าคิวตั้งแต่แรกแล้วชึบปึ๊บปึ๊บ โอ้ย Killer Sword นะครับผมโอ้โห อ้าวหมดแล้วนะครับผมก็นะครับผมถ้าเกิดเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะผมว่า ผมกับพี่บอยจะเชียร์ใครนะผมก็คอมเมนต์มากันได้นะจ๊ะอันนี้ น่าปามากนะครับท่านผู้ชม โอเคเสร็จเรียงตาม OP ก่อนเลยนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก อันนี้ลองมา โอเคผมท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็โหดอยู่แหละอันนี้โคตรโหดอะนะครับผมบอกเลยไอลองเรียงตามก่อนนะครับผม อันนี้โหดอันนี้ลองมา อันนี้ลองมาไอ้นี่ไม่ใช่อย่างนี้ไอ้อย่างนี้เอ้าเช็ดโอเคสุดท้ายนี่ครับผมท่านผู้ชม คือ เรียงตามความโหดนะครับนะโอเคเอ้ยนี่มันปลาได้นี่หว่าโอเคครับผมก็เชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับดรีมคุงกันด้วยผมโอเคตอนนี้ผมดินจานะผมกำลังจะไปนะผมโอเค นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมได้เป็นดินจานะผมเดี๋ยวผมจะไปสู้กับพี่บอย RatchanonTH นะผมโอเคพี่บอยมา พี่บอยอยู่ไหนเอ่ยพี่บอยอาจจะ เดี๋ยวนะพี่บอยล่องหน พี่บอยล่องหนพี่บอยล่องหนเดี๋ยวนะ นี่ไงโอ้ยอุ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 ้ยเมื่อกี้มันบั๊กผมมองไม่เห็นน่ะพี่บอยมา โอ้โหตีผมไม่เข้าอ่ะตีผมไม่เข้าอ่ะ <laughs> ตีเข้าอยู่นะ อ้าวพี่เขาเดินกลับเลยมานี่มานี่พี่มานี่ มา ลองดูเนี่ย เฮ้ย อ้าวตกทั้งคู่นี่มาสิไม้กระทะไปไม้กระทะ ไปนี่พี่บอยมาสิพี่บอยนี่พี่บอยอ้าวพี่บอยตายให้ผมโอ้โหตายอย่างไวนะครับแค่ผมแค่ใช้นี่ไงผมจะอะไรเนี่ยไอ้ค้อนเนี่ยครับนะยังไม่ได้ใช้ถึงระดับนี้เลยนะครับผมก็อ่ะโอเคผมก็จบกันไปแล้วนะผมตายอย่างไวผมพี่บอย RIP นะครับผมพี่บอย นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะพี่บอยนะครับนะ โอเคก็บ๊ายบายพี่นะเดี๋ยวผมต้องไปสู้กับคนอื่นต่อแล้วนะครับผมว่ารอบต่อไปเนี่ยต้องมีเลือดหนากว่านี้แน่นอนนะพี่บอยนะ แต่รอบนี้พี่บอยก็ แพ้ไอ้นี่ไปนะผมแพ้ค้อนไปนะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วกับซีรีส์ Lucky Block นี้ผมโอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของดรีมคุงนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old.